ลอตเตอรี่ไหมจ๊ะมีเลขเด็ดๆเยอะมากเลยนะจ๊ะ นี่ดูไหมคะคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงลองดูก่อนได้นะคะนี่เลขเยอะๆเลยอะค่ะ
แกทำอะไรของแกเนี่ยเห็นไหมว่าชุดฉันเปียกหมดแล้ว
ขอโทษนะคะคุณพอดีว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ ถ้าแกไม่ได้ตั้งใจฉันจะเปียกแบบนี้ไหมคะ
เอางี้นะคะเดี๋ยวฉันจะชดใช้ค่าใช้จ่ายที่ทำชุดคุณเปียกให้เลยนะคะ
เป็นแค่แม่ค้าขายลอตเตอรี่ จะมีปัญญาที่ไหนมารับผิดชอบชุดฉันฮะ แล้วดูจากสภาพของเธอเนี่ย ก็ดูไม่ค่อยมีเงินมีทอง จะไปหาเงินจากไหนมาให้ฉัน
ฉันจะมีเงินหรือไม่มีเงินไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะฉันน่ะหาเงินมาชดใช้ให้คุณได้ก็แล้วกันน่ะ
คุณคะ ฉันขอโทษแทนรุ่นพี่ของฉันด้วยนะคะ ที่พูดจาไม่ดีกับคุณไป
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะ
นี่ ตุ๊กตา จะไปขอโทษมันทำไมฮะ โดนด่าก็สมควรแล้ว ขายลอตเตอรี่ไม่ดูตาม้าตาเรือ
อ้าวคุณขอโทษฉันก็ขอโทษคุณไปแล้วส่วนไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยฉันก็จะหามาชดใช้คุณไงคุณจะเอาอะไรอีกอ่ะ ไก่แค่โดนน้ำหกใส่เอง อะไรขนาดนั้นน่ะ
ถ้าแกโดนบ้างแล้วแกจะรู้สึกยังไงฮะ
นี่คุณคะ น้ำค่ะ
คุณคะฉันขอน้ำกินเถอะนะคะฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ๊ย เอ้ยคุณนี่คุณทำอะไรของคุณคะเนี่ย คุณเอาคืนฉันเหรอฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจไงคะทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
เออ
นี่ คุณคะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ
พี่มิก ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ด้วยคะ เขาก็ขอโทษพี่ไปแล้วไม่ใช่หรอ พี่สะใจมากเลยใช่ไหม ที่ได้เอาคืนคนที่ด้อยค่ากว่าพี่อะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ
คุณคะ เดี๋ยวฉันพาไปเช็ดตัวเองค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่ตุ๊กตา วันนี้ผู้จัดการบอกว่าจะมีลูกค้า Vip มานะ ลูกค้าคนนี้เนี่ยเคยซื้อโครงการที่นี่บ่อย เธออยู่นิ่งๆไปนะ ไม่ต้องพูดอะไร แล้วดูฉัน เพราะว่าถ้าเด็กใหม่แบบเธอทำพลาดเนี่ย เธอโดนไล่ออกแน่
ค่ะ พี่มิก แหม เก่งจังเลยนะแม่คุณ เดี๋ยวถ้าล้มขึ้นมาเมื่อไหร่นะ จะเหยียบให้มิดเลย
นี่ เธอจะมาขายลอตเตอรี่ที่นี่ไม่ได้นะยะ
ฉันมาดูโครงการนี้ค่ะ
ฮะ ดูโครงการ อย่างแกเนี่ยนะ จะมาซื้อโครงการที่ฉันขาย แค่ชุดฉันเนี่ยแกยังไม่มีปัญญาซื้อคืนเลย แล้วตึกออฟฟิศเนี่ยมันตั้งสิบห้าล้านเลยนะจ๊ะ ต้องขายลอตเตอรี่อีกกี่ชาติอะถึงซื้อได้ฮะ
คุณเป็นเซลล์ไม่ใช่เหรอคะ คุณก็แค่ทำหน้าที่ของคุณ ไม่ต้องมาสนใจหรอกค่ะว่าฉันมีเงินหรือไม่มีเงินมาซื้อเนี่ย
<laughs> ตีกันอีกแล้วอะ แล้วแม่ค้าลอตเตอรี่นี่ก็ใช่ย่อยเนาะ ต่อปากต่อคำเก่งสุด
ก็เพราะว่าฉันเป็นเซลล์ไง ฉันถึงมีหน้าที่สแกนสภาพฐานะลูกค้าเนี่ย แล้วอย่างแกเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อแน่นอน ไม่ใช่ว่าฉันจะมาขายแบบโง่ๆให้เสียเวลาชีวิตฉันเล่นนะยะ
งั้นแปลว่าคุณไม่ขายให้ฉันใช่ไหมคะ
ใช่ ฉันไม่ขาย ออกไปได้แล้วไป เดี๋ยวลูกค้า Vip ฉันมาเนี่ย เขาจะหาว่าฉันใจดีให้ขอทานมาเดินเล่น
นี่คุณ ฉันเป็นลูกค้า ฉันบอกว่าฉันจะซื้อ คุณก็ต้องขายให้ฉัน คุณพูดไม่รู้เรื่องหรือไง
นี่ อีนี่นี่ ฉันบอกให้ออกไปไงออกไป
โอ๊ย โอ๊ยทำอะไรฉันเนี่ย
นี่
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ๆตีกันเป็นหมาซะแล้ว <laughs> ฉันไม่ยุ่งดีกว่า เดี๋ยวถ้าลูกค้า Vip มา ฉันก็จะเข้าไปขายแทน แล้วคราวนี้ทุกอย่างก็จะตกเป็นของฉัน <laughs> ตีกันเลยจ้า ตีกันเลย
ออกไปไงฉันบอกให้
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
เออคุณลูกค้าคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ผู้จัดการคะ ก็พี่มิกน่ะสิคะ ไล่ลูกค้าคนนี้แถมยังดูถูกลูกค้าคนนี้ด้วยค่ะ ฉันห้ามเท่าไหร่พี่มิกเขาก็ไม่ยอมฟังฉัน แถม ยังบอกให้ฉันนะคะ ยืนอยู่เฉยๆด้วยค่ะ เพราะว่าพี่มิกเขาจะเก็บลูกค้า Vip ไว้เอง
นี่ ตุกตาแกพูดบ้าอะไรของแกเนี่ย
คุณมิก ทำไมคุณทำแบบเนี้ย นี่บูลลี่ลูกค้าไม่พอยังกันเด็กใหม่ไม่ให้เข้าไปยุ่งกับลูกค้าอีกเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะผู้จัดการ แล้วฉันก็ไม่ได้ทำอะไรแบบที่ตุ๊กตาพูดทั้งหมดนั้นด้วยอะค่ะ ฉันทำผิดตรงไหนคะฉันก็แค่เช็คสภาพการแต่งตัวของลูกค้าก่อนว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะบริการ ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะดูถูกลูกค้าหรืออะไรนะคะผู้จัดการ แต่ว่าดูสภาพนี้นี่สิคะ
ทำไมอ่ะ ลูกค้าดูไม่ดีแล้วมันยังไงอ่ะคุณมิก ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ นี่คือคุณไดน่า ลูกค้า Vip ที่จะซื้อตึกสิบห้าล้านของเรานี่ไง
ฮะ
ฮะ ลูกค้าวี
ลูกค้าวี
ไอพี
ไอพี
ใช่ ฉันคือลูกค้า Vip ที่จะมาซื้อที่นี่ อ้อคุณไม้คะ ฉันตัดสินใจแล้วนะคะว่าฉันจะซื้อตึกที่นี่ เพราะว่าฉันรู้รายละเอียดมาหมดแล้วอะค่ะ แต่ว่า ฉันก็คงจะไม่ซื้อกับคนที่ทำร้ายฉันแน่นอน ฉันจะซื้อกับ
ซื้อกับฉันสินะ ฉันทำดีด้วยค่ะ
กับคุณมิกค่ะ
ฮะ ทำไมเหรอคะ คุณมิกมันทำร้ายคุณนะคะ เอ่อ พี่มิกเขาทำร้ายคุณนะคะ
เออ คือ พอได้แล้วค่ะท่านประธาน เลิกเล่นได้แล้วค่ะ
<laughs> พอก็ได้
คุณปอ นี่ มันอะไรกันอะคะ
คุณตุ๊กตา คุณไม่ผ่านการทดลองงานที่นี่ และที่ยืนอยู่ข้างคุณเนี่ย ก็ไม่ใช่ลูกค้า Vip ด้วย เขาคือคนที่ผม ให้ปลอมตัวมาเพื่อทดสอบคุณ ก็เท่านั้นเอง
แล้ว ทำไมฉันถึงไม่ผ่านล่ะคะ
ก็เพราะว่า แสบตาให้ เข้ามาได้
สวัสดีครับคุณปอ
อ่ะคุณไบร์ท มีธุระอะไรหรือเปล่าครับมาหาผมถึงข้างบนเนี่ย
คือผมมีปัญหาภายในมารายงานคุณปอครับ
ปัญหาภายในอะไรครับ
เอ่อตอนนี้ทั้งพนักงานใหม่แล้วก็เด็กฝึกงานพากันลาออกหมดเลยครับคุณปอ
ฮะ พนักงานพากันลาออกเหรอ
ครับ
แล้วคุณทราบสาเหตุหรือเปล่าว่ามันเกิดจากอะไร
สาเหตุจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นเพราะว่าตุ๊กตาเด็กฝากของคุณปอเลยครับ คือคืออย่างนี้ครับคุณปอ ตุ๊กตาเนี่ย คอยกลั่นแกล้งคนอื่นครับเพราะว่า ไม่อยากให้ใครเด่นกว่าตัวเองครับ ก็เลยคอยกลั่นแกล้งทั้งพนักงานใหม่แล้วก็เด็กฝึกงานครับ มีบางเคสนี่ คุณตุ๊กตาถึงกับข่มขู่เด็กฝึกงานเพื่อให้เอาเกลือไปใส่แทนน้ำตาลที่เอาไว้ชงกาแฟครับ
ตุ๊กตาเหรอ
ครับ
ขอโทษนะคะคุณไบร์ทพอดีว่า มีเอกสารสำคัญให้คุณไบร์ทเซ็นนะคะ
อ๋อได้ครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ค่ะ
อ่ะได้โอเค
เอ๊ะนี่คุณคุณเป็นใครอ่ะผมไม่เคยเห็นหน้าคุณเลย
อ๋อคุณปอครับนี่คือไดน่าครับผู้ช่วยคนใหม่ผมเอง คือว่าผู้ช่วยคนเก่าผม ลาคลอดนะครับ
อ๋อผู้ช่วยคนใหม่ เอ๊ะคุณไบร์ท
ครับ
ผมว่าผมคิดวิธีแก้ปัญหาออกแล้ว แต่ว่าคุณ คุณต้องช่วยผมด้วยในแผนนี้
ฉันเหรอคะ ฉันต้องช่วยอะไรเหรอคะ
นี่ค่ะคุณเดน่า
คุณปอจะให้ฉันทำอะไรคะให้ฉันแต่งตัวแบบเนี้ย
ไม่ยากหรอกครับ คุณไดน่า เดี๋ยวคุณไปแสดงเป็นลูกค้า Vip นะครับ ทำยังไงก็ได้ ให้คุณตุ๊กตาเชื่อว่าคุณคือลูกค้า Vip ที่ปลอมตัวมาลองใจ
ค่ะ
ส่วนคุณมิก คุณต้องแสดงให้ร้ายที่สุดร้ายแบบ ร้ายมากๆเลย เพราะผมอยากรู้ว่าคุณตุ๊กตา เขาจะทำยังไงถ้าเกิดว่าคุณร้ายขนาดนั้น
ได้ค่ะเจ้านาย มิกจะร้ายร้ายให้ถึงที่สุดเท่าที่จะร้ายได้เลยค่ะ
ดีครับ ส่วนคุณไบร์ท คุณตามน้ำไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวสุดท้ายผมกลับมาปิดงานของผมเอง
คุณเดน่าครับ ทำไมแค่จะมาซื้อตึกในโครงการเนี่ย ถึงต้องปลอมตัวแบบนี้ด้วยล่ะครับ
ฉันก็แค่ต้องการซื้อกับคนที่ใจดีกับฉันแค่นั้นเอง
<laughs> แต่งตัวแบบนี้มาซื้อตึก สงสัยฉันต้องปลอมเป็นคนดีอีกแล้วสินะ
คุณคะ น้ำค่ะ
คุณคะ ฉันขอน้ำกินเถอะนะคะ ฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮ้ย คุณ นี่คุณทำอะไรของคุณคะเนี่ย คุณเอาคืนฉันเหรอฉันก็บอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจไงคะทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอะ
สมน้ำหน้า อย่างน้อยก็โดนน้ำสาดฉันเกลียดคนสกปรกแบบนี้จริงๆ
เออ
นี่ คุณคะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ
พี่มิก ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ด้วยคะ เขาก็ขอโทษพี่ไปแล้วไม่ใช่หรอ พี่สะใจมากเลยใช่ไหมที่ได้เอาคืนคนที่ด้อยค่ากว่าพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ
คุณคะ เดี๋ยวฉันพาไปเช็ดตัวเองค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ ตุ๊กตา เธอก็รู้ว่าในแก้วนี้มันมีทั้งใบไม้ทั้งแมลง เธอจะเอาให้ยายนั่นดื่มทำไม
ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคะพี่มิก คนสกปรกสกปรกแบบนั้น กินอะไรที่มันสกปรกเหมือนกัน ก็เหมาะสมดีแล้วนี่ แล้วอีกอย่างพี่ก็ไม่น่าจะโวยวายนะคะ เพราะว่าพี่ก็ดูไม่ได้ชอบคนแบบมันนักนี่
เธอนี่มัน โอ๊ย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เธอกระแทกแขนฉันทำไม
พี่มิกแค่นั่งลงไปกินข้าวเงียบๆเถอะค่ะ เลิกถามสักที ฉันรำคาญ
ที่ผมให้คุณไดน่าเขามาทดสอบคุณเนี่ย เพราะผมอยากจะเห็นสันดานที่แท้จริงของคุณว่ามันเป็นยังไง ให้คุณได้ประจบสอพออย่างเต็มที่ แล้วก็เผยธาตุแท้ของคุณออกมา แล้วผมก็ได้เห็นมันทุกอย่างแล้วครับ ผมตัดสินใจแล้ว ว่าคุณน่ะไม่เหมาะที่จะทำงานที่นี่หรอก ทั้งคุณธรรม จริยธรรมศีลธรรม ต่ำพอๆกันหมด ทั้งๆที่ก็เห็นอยู่ตรงหน้า แต่กลับเลือกที่จะไม่ทำอะไร แถมยังสะใจที่เห็นคนทะเลาะกันอีก เท่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วนะครับ ที่ผมจะให้คุณไม่ผ่านการทดลองงาน
แล้วแกจะมาทดสอบฉันเรื่องบ้าๆแบบนี้ทำไม
ก็เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้เห็นไงครับ ว่าคุณมันเป็นคนแบบไหน ไอ้พวกเด็กเส้นที่พ่อแม่ฝากเข้ามาทำงาน มันก็เลยต้องมีบททดสอบกันหน่อย เท่านี้ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่า คุณมันไม่เหมาะสมที่จะทำงานที่นี่ ตอนแรกเนี่ยนะ ผมก็คิดนะครับว่าถ้าคุณไม่ทำตัวแบบนี้ ผมอาจจะยังให้โอกาสคุณอีกสักหน่อย แต่ที่ผมเห็นมาทั้งหมด ผมมาคิดคิดดูแล้ว ไม่ดีกว่า
แล้วมันสมเหตุสมผลกันที่ไหนที่พวกแกจะมาทำแบบนี้กับฉันเนี่ย คอยดูนะฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ฉันว่าแกน่ะมันร้ายขนาดไหน
อ๋อ งั้นเหรอครับ งั้นเชิญเลยครับ ผมไล่คุณออก เชิญ
นี่แกกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
คุณไบร์ทครับ
ครับ
รบกวนพาผู้หญิงคนนี้ออกไปจากบริษัทหน่อยครับ
ได้เลยครับท่านประธาน
ขออนุญาตครับ
ฉันไม่ยอมฉันจะไม่ยอมง่ายๆแน่ฉันจะฟ้องพวกแกจะฟ้อง
แก้วหูมาแล้ว คุณไดน่าคะ ไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้เลย แล้วเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ยังไงผมขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะครับที่ช่วยผมทำตามแผนเนี่ย
ยินดีมากๆค่ะเจ้านาย
ครับ อ๋อคุณมิกอีกเดี๋ยวจะมีลูกค้า Vip ตัวจริงเข้ามายังไงผมรบกวนฝากคุณต้อนรับเขาหน่อยนะครับ คุณหัวหน้าเซลล์ดีเด่น
ได้เลยค่ะเจ้านาย สบายมากเลยค่ะ
ครับ
และสำหรับใครที่ดูและชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามความสนุกได้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ